พ่อนงอันดับหนึ่งแล้วครับอ่าโอ
เห็นไหมแล้วถามว่าแท้ดูยังไง
้
นี่ตัดข้างตัดทีละองค์เห็นไหม แล้วเนื้อพ่อโหน่งเขาเป็นแบบนี้
ขุนแผนหน้าค่ายพี่อาริยะอ่า
โอ้โหนี่พอเวลาผมมีพระแบบนี้มานะแล้วนักสะสมตัวแล้วตัดแบบนี้ดูง่ายพ่อโหน่งเห็นไหม
อย่างเดียวเลย
อ่ะนี่ไป
ใช่ครับเส้นซ้อนเป็นการถอดยางอ่าขอบคุณมากครับพี่พี่อ่าเก๋จะมีการถอดยางมา
องค์นี้ องค์นี้ดีฟ่า
โอ้โห
ดูเนื้อสิ
โอ้พี่โหดแล้ว
ดูเนื้อสิ
อือหือ แท้ครับองค์นี้ อ่า
พระที่ขึ้นหน้าจอสันขวานเพื่อนๆแคปไปศึกษาได้เลย
อือหือ เนื้อรวมกันเป็นเนื้อเดียวแล้วครับ โอ้หลวงพ่ออะไรครับอาจารย์องค์นี้บางขุนพรหม
โอ้โห
โอ้โห อุ้ย
เป็นไงดู แม่
จีจริงจีจริง เก่ากึกเลยครับ กว่าจะหดได้ขนาดนี้อายุต้องเป็นร้อยปี เนื้อผงพุทธคุณอย่างกับสมเด็จเลยครับพี่สิงหา
อันนี้เป็นเนื้อสูตรวัดระฆังอยู่แล้วครับ
อือหือ
เป็นไง พระเนี่ยบางทีนะ พอเวลาเราเห็นเนี่ยมันมี มันมีมันมีมนต์ขลังนะใช่ไหม คราวนี้รู้แล้วว่าเนี่ยแท้จากความเก่าสูตรเนี่ยเป็นสูตรเนื้อพระผง
พระสมเด็จโต
อ่านี่สูตรเนี่ยเป็นสูตรเนื้อพระผงแต่เอาเข้าจริงๆพิมพ์แบบเนี้ยนะไม่ใช่ช่างแกะพิมพ์สมเด็จโตแบงค์
อืม อืมใส่วัง
อ่าแบบเนี้ย จะเป็นอยู่ในยุคพระพุทธบาทปิลัน
อืม
นะหน้าแบบนี้ใบหูแบบนี้
อืม นาเทวดา
อ่า นี่อันนี้จะอยู่ในยุคพระพุทธบาทปิลัน
ใช่ ยุครัชกาลที่ห้าอ่า โหเนื้อจีจริง
ซึ่งถ้าถามว่าใกล้เคียงใครก็ใกล้เคียงปู่ภูนะ
อืม เออใช่พี่เนื้อ
แต่เอกลักษณ์ปู่ภูเขาไม่ได้แกะ เอกลักษณ์พิมพ์แบบนี้เอกลักษณ์พิมพ์แบบนี้
มือเขาอะ
นะเหมือนพระพุทธบาทปิลัน
มือเขาไม่เหมือนบางคุณพรหม
ใช่
มือเขาจะจับเขาอะ
ซึ่งเอาง่ายๆว่าคุณจ่ายตังค์ซื้อ พระปิลันองค์หลายๆแสนนะ เนี่ยนี่คือพระผงของวัดระฆัง นี่ในยุคพระพุทธบาทปิลัน ใกล้เคียงกันแต่อันเนี้ยนะ เอกลักษณ์ของแขนขาอก พระพักตร์พระเนี่ยหน้าพระเนี่ย ไม่ใช่ช่างสมเด็จโต
อืม
พระแบบนี้พุทธคุณสุดยอด ไม่ต้องจ่ายแพงแท้แน่นอน
เก่าเหมือนปีลันขาวแบงแบงแบง
อ่ะ
อ่า
วันนี้ไหนๆก็มาเมืองสุพรรณแล้วนี่ดีฟ่า เอาให้สุด
โอ้โห
ดินแดนสุพรรณอะไรจะเกินดินดินสุพรรณอะไรแพงสุด พระเกจิ
โอ้โห ดินแดดินสุพรรณอะไรแพงสุดครับพี่พี่
ต้องนุ่งดีครับ
แน่นอน นี่ถ้าพูดถึงดินเมืองสุพรรณ
พ่อหนุ่
และพุทธคุณของหลวงพ่อโหน่งเนี่ยคุณปักหมุดเลยนี่คือชั้นปรมาจารย์
ม อืม
อ่าบางคนบอกอันนั้นทำไมแพงอันนี้ทำไมถูกเรื่องราคาทิ้งมาจากหัวไป กลับมาเอาเรื่องคุณค่าในองค์พระก่อน นี่เนื้อดินเบอร์หนึ่งเมืองสุพรรณพ่อโหน่งคลองมะดัน พระผู้เสกฝนตกดับไฟไฟไหม้ตลาดได้
พ่อนุ่งพ่อนุ่งอ่าคุณแผนพ่อนุ่ง
อ่า ขุนแผนหน้าค่าย
พระคุณแผนนาคายหลวงพ่อนุ่งพี่โอคุณ พ่อนุ่งอันดับหนึ่งแล้วครับอ่าโอ
เห็นไหมแล้วถามว่าแท้ดูยังไง
้
นี่ตัดข้างตัดทีละองค์เห็นไหม แล้วเนื้อพ่อโหน่งเขาเป็นแบบนี้
คุณแผนนาคายพี่อาริยะอ่า
โอ้โหนี่พอเวลาผมมีพระแบบนี้มานะแล้วนักสะสมตัวแล้วตัดแบบนี้ดูง่ายพ่อโหน่งเห็นไหม
เนื้อดูง่ายเห็นว่าทำเนื้อดูง่ายเลย
ว้าวเลยพ่อโหน่งยุคต้นเลยครับอ่าพ่อโหน่งยุคเดียวกับปูสุกปูบุญ
อ่าแล้วพระเนื้อดินที่แพงที่สุดในวงการในอดีตนะคือพ่อโหน่งเนื้อดิน
อืม
เจออะไรยัดเป็นพ่อโหน่งหมดอ่ะ
ใช่
อ่าแต่ถ้าคนจะรู้ว่าพ่อโหน่งจริงหรือพ่อโหน่งไม่จริงเนี่ยให้ดูเนื้อ
อืมดูง่าย
ดินกองต้องเมืองสุพรรณ
อ่าขุนแผนหน้าค่ายพ่อโหน่งเนี่ยขุนแผนหน้าค่ายกับซุ้มกรนี่คือเขาที่สุดแล้วผมละท่าน
อืม โอ้โห
ใช่ไหม
ดูง่ายครับองค์นี
อืมไอ้เรื่องราคามันเมคกันได้แต่เรื่องคุณค่าเนี่ยมันเมคกันไม่ได้
ใช่
ถ้าเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอ่ะเนื้อดินก็ต้องพ่อโหน่งอ่ะ
หลักแสนนะครับขุนแผนนาค่าย
อ่ะเป็นไงวันนี้ได้เห็นว่าข้างในพระพ่อโหน่งเนี่ย เนี่ยจะมีขาวๆแบบนี้ อ่าและไอ้ขาวๆแบบนี้ลักษณะแบบนี้ถ้าเห็นนะมันจะเป็นพระแท้ ในพระพ่อโหน่ง จะเรียกแกบขาวอ่า ก็ได้ อ่าแต่ไอชื่อเรียกอ่ะมันไม่สำคัญเท่าสิ่งที่ตาคุณได้เห็น ว่าไอของจริงๆที่ส่องแล้วต้องเจอไอสิ่งเนี้ยมันต้องมีเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง รายการแรก พ่อโหน่งโอ้โหอยู่หน้าจอโป๊ะเลย
อืม พ่อโหน่งก่อนเลยครับ
พิมพ์ยอดนิยมหลวงพ่อโหน่งขุนแผนหน้าค่าย
โอ้โห
ดูง่าย นี่แค่รอยตัดแบบนี้แล้วส่องเข้าไปนี่ก็
โอ้โห ขุนแผนเกจิอันดับหนึ่งเลยครับหลวงพ่อนง มันแน่คืนนี้อ่า
อ่ะ มันแน่คืนนี้ พร้อมแล้วพร้อมยัง
พร้อมยังครับพี่ๆจมูกโด่งโด่งอ่า
พระยอดนิยมเหล่านี้ ผมบอกคุณเลยนะตัดไอ้เรื่องราคาพระอะไรที่เขาไปเมคกันได้ไม่ต้องเอาคุณค่า ให้ได้ของอมตะยอดนิยมแบบนี้ขอให้เจอแท้ๆ อย่างที่ผมบอก พระแบบนี้เก็บเนี่ย ใช้ได้จริงโชว์ก็บ่งบอกฐานะ นะใช้ก็มีพุทธคุณ มูลค่าก็เพิ่มทุกปี เพราะคนที่เขามีกระตังเขาก็ต้องเล่นพระที่เล่นจริงๆใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่พระกระแส สองนาที
สองนาทีครับ เปิดแรกมาเวลาเดินครับพี่ๆรอเขาเปิดสักครู่อ่า
สองนาที
คำว่าเริ่มมาแล้วนะครับ ขุนแผนอันดับหนึ่งเมืองสุพรรณเลยครับพ่อนุ่งมาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นสองพันบาทเวลาเดินแล้ว
นี่
มาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ พี่เสมสมบูรณ์บอกว่าผมเล่นพระก็เห็นว่าพ่อนงเป็นพระหลักไปแล้วครับอ่า
ที่สุดที่สุดที่สุดครับ
อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไม่ทัน องค์นี้จะเป็นพิมพ์ไม่มีบัวใต้ฐานพี่โอคุณ
ของจริงมาแล้วเซียนผมก็อยู่ด้วยกันหนุกสนานครับ
อยู่ โอ้โหอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทมาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นบาทแล้ว มาที่สองหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ หน้าพระยอดนิยมเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของไลฟ์สดสุดยอดเลยขุนแผนหน้าค่ายถ้าสวยๆหูกระพริบ หูตากระพริบหลายๆแสนถึงแสนปลายยายะอ่า
ถูกต้องครับ นี่แหละครับคือพิมพ์นิยมแล้วใครก็แสวงหาว่าเมื่อไหร่จะมีแท้มาให้เห็น
ถึงยุคแน่นอนครับองค์นี้พี่ไพรุ่น
แล้วเมื่อวันนี้มีแท้มาให้เห็น
อืม
เป็นยังไง
โอ้โห
นี่ แล้วเมื่อวันนี้มีแท้มาให้เห็น
มาที่สองหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นสามพันบาทมาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นห้าพันบาทแล้ว โอ้โห
นี่
อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับ ค่านิยมขุนแผนแปดหมื่นถึงแสนอยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทครับที่สำคัญของแท้ๆหายากนะครับพี่โอคุณ พระนงองค์นี้ไม่มีบัวเป็นยุคต้นครับพี่วราพลแห้วเพชรอ่า อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นหกพันบาทมาที่สองหมื่นหกพันบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
โอ้นี่เอาแล้วครับเพื่อนๆเรียบร้อย
มาที่สองหมื่นหกพันบาทมาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทแล้วโอ้โห
พิมพ์นิยมพ่อโหน่ง เฮ้ย
อยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้โห
มา
แล้วนี่คือ ต้องบอกนะว่าการที่คุณจะได้พ่อโหน่งขุนแผนหน้าค่ายแท้ๆไม่ง่ายครับ
มาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทมา
แล้วเวลามีพระแบบนี้มานี่ไม่ใช่มีโอกาสจะได้เจอจะได้ครอบครองกันบ่อยๆ
อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย มาที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
พ่อโหน่งราคานี้ยังถูกกว่าเต่าบุหรี่อีกอะ
โอ้โห
เราไม่ได้เจอพ่อโหน่งพิมพ์ยอดนิยมนี่มานานมากๆนะ
มาที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทที่พี่วีระพงศ์สวัสดีพี่วีระพงศ์ครับ พระในตำนาน
เราไม่ได้เจอพ่อโหน่งแท้ๆกันง่ายๆหรอกพี่ๆเพื่อนๆ
ปิดไปที่พี่วีระพงศ์นะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาททวนโอพิสากรมา สองหมื่นแปดพัน ไม่ทันครับรายการนี้
เราไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เจอพระพ่อโหน่งกันง่ายๆเพราะว่าเขาเก็บกันไปจนหมดคุณนึกสภาพนะการที่คุณจะแขวนพระหนึ่งองค์เข้าไปสู่ คนสังคมวงการพระ ซึ่งเป็นสังคมวงการพระตัวจริง พระที่คุณแขวนไปแล้วทำให้เขาหยิบส่องและยอมรับ
อืม
บ่งบอกฐานะ บ่งบอกคุณภาพในการเป็นนักสะสมของท่านท่าน ก็คือคุณภาพพระครับไม่ใช่ราคานะ คุณภาพของความหายากคุณภาพของการเป็นเกจิ นะ แนวหน้าในตำนาน
ปิดไปที่พี่วีระพงศ์นะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
ใช่คุณในสนามเดินไม่เจอแล้ว
อ้วน โอ้โห
ถ้าพระพ่อโหน่งยังมีอยู่เขาจะมาใช้พระยุคหลังๆไหม
โอ้
ก็พระแบบนี้หมดจากนะวงการไม่มีให้เก็บไม่มีให้หาใช้กันแล้วจึงต้องมาใช้เกจิยุคหลังๆที่เป็นศิษย์หลวงพ่อโหน่งกัน
มีพ่อโหน่งแล้วต้องตะกั่วพ่อเนียมด้วยโอ้โห ตะกั่วพ่อเนียม
อ่ะนี่
สวยถูกใจสุดๆไม่ค่อยเจอเลยครับสวยสวย
ต้องบอกว่าถ้าไม่ยอดนิยมจริงดราม่าคงไม่เกิด
ใช่โอ้โห
แล้วองค์นี้หูตาปากจมูกหล่อเนี่ยก็ไม่ได้สวยเท่ากันอยู่แล้วองค์นี้สวยมาก ผมเห็นยังยังตื่นเต้นเลย อ้าวถ้าเพื่อนๆอยากให้ไลฟ์วันนี้เป็นไลฟ์ที่ นะหนึ่งอย่างคือ พอเวลามีนักไลฟ์วันนี้เป็นไลฟ์ที่ top เลย นะสองโอกาสของนักสะสมที่รอว่าฉันมีตังค์แต่เมื่อไหร่จะมีของที่เป็นที่สุดของวงการให้ฉันได้ครอบครอง
โอ้โห
โอกาสของท่านผู้ชมที่จะได้ติดตามชมเชียร์โอกาสของคนจัดรายการอย่างผมที่มีความสุขที่ได้มีพระแบบนี้เข้ามาอยู่ในหน้าจอสองนาที
เหรียญพระพุทธรูปอันดับหนึ่งครับอ่า
ไม่มีอะไร มีคุณค่ามากกว่า นี่แล้ว
ห้าแสนมีสิบองค์เอาสิบองค์ครับรับไม่อั้นสวยเท่านี้นะครับโอ้โห
องค์หนึ่งหายได้ก่อนพี่พี่จ๋า
โหพี่เปิดแรกมาเวลาเดินครับมาแล้วครับเปิดแรกสามแสนบาทเวลาเดินแล้วมาที่สามแสนบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วโอ้โห ใบใหญ่หลวงพ่อบ้านแหลมยอดนิยมอันดับหนึ่ง อยู่ที่สามแสนบาทครับเปิดแรกครับมาที่สามแสนบาทครับมาที่สี่แสนบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าการที่ได้ครอบครองพระเครื่องแบบนี้นะ ไม่มีราคากลาง ไม่มีราคากลางจริงๆอ่าแล้วคือของแบบเนี้ย ที่อะไรที่เป็นที่สุดอะนะ ของในสายนั้นๆน่ะพระหล่อพระพุทธหล่อที่แพงที่สุดประเทศอะคือพระแหลมการที่จะมีโอกาสได้ครอบครองไม่ใช่ง่าย แล้วคนมีกระตังเมื่อไหร่ที่เข้าสู่วงการพระย่อมอยากที่จะได้ของที่เป็นที่สุด และความเป็นที่สุดอะอย่าว่าแต่หาสวยหาแท้ให้ได้ก่อนแล้วที่สุดและสวยเนี่ย โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอันนี้คือทุกคนเข้าใจและรู้ดีแต่ยิ่งกว่านั้นพุทธคุณขององค์หลวงพ่อแหลมคือใครที่ได้บูชา คุณจะไม่พ้นจากอาการเจ็บป่วย เรื่องสุขภาพอะไรที่เป็นอาถรรพ์เป็นโรครักษาไม่หายเนี่ย
อืม
ต้องบูชาหลวงพ่อบ้านแหลมเรื่องสุขภาพ ต้องหลวงพ่อบ้านแหลมเลย นะเรื่องสุขภาพต้องหลวงพ่อบ้านแหลมเลยเรื่องคุ้มครองชีวิตต้องหลวงพ่อบ้านแหลมเลยนะส่วนถ้าเรียกว่าเศรษฐศาสตร์ของพุทธคุณเศรษฐศาสตร์ของทรัพย์สิน นี่คือท็อปสุด
มาที่สี่แสนบาทนะครับมาที่สี่แสนห้าหมื่นบาทมาที่สี่แสนห้าหมื่นบาทมาที่ห้าแสนบาทครับราคาสุดท้าย
นี่คือที่สุด เหมือนถ้าเวลาที่คุณจะซื้อรถ คลาสสิกคุณต้องซื้อคาดิแลก
มาที่ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นบาทที่พี่กิติลงเฟื่อง
รายการนี้ คุย กันไม่รู้เรื่องแน่นอนเพราะจะมีเพียงท่านเดียว
โอ้โห
ที่ได้เป็นเจ้าของหลวงพ่อบ้านแหลมองค์นี้ครับ
หนึ่งล้านยังไม่แพงครับพี่พี่ อยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายส่งประกวดไม่ได้ที่หนึ่งมาตกผมเลยครับอยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้องค์นี้แล้วดูหน้าตาแบบนี้
โอ้โห อยู่ที่ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย
บันทึกวันนี้ไว้นะ เที่ยงคืนสามสิบแปดวันนี้ที่ไหนลูก
วันนี้
วันที่สิบแปด
สิบเจ็ดเนี่ย
สิบเจ็ด
หวยออกมาวานอยู่ที่ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย
อ่ะ จะเป็นจะเป็นเหรียญสุดท้ายของวงการหรือเปล่า
มาที่เจ็ดแสนบาทที่พี่เสาวนีครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่เสาวนีหว่างครับเจ็ดแสนบาททวนอยู่ที่พี่เสาวนีหว่างครับ
จะเป็นเหรียญสุดท้ายของวงการหรือเปล่า
โอ้ยพี่จักรอาวุธมาหกแสนไม่ทันอยู่ที่พี่เสาวนีปิด ไปแล้ว
เวลาเขาชอบอะไร นะฮะ เวลา พี่สาวนี ศรัทธาอะไรแล้วผมถามจริงๆพี่เป็นพี่เป็นคนที่เล่นพระอยู่ก่อนสะสมพระเครื่องอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่า
อือหือ
บางคนคิดว่าทำไมพี่เขาเนี่ยจากห้าแสนกระโดดไปสองแสนพี่เขาไม่เสียดายตังค์เลยเหรอ
อืม
ผมจะบอกให้นะ ถ้ารู้ราคาจริงๆของเหรียญหล่อหลวงพ่อบ้านแหลมอะ
ใช่
เหรียญเนี้ยแปดแสนเก้าแสนยังใส่ได้
โอ้แค่ผมได้จับนี่ก็โอ้โหพี่สุดๆแล้ว
แบงค์บอกแบงค์อะส่องอยู่นั่นแหละส่องแล้วแค่ได้จับได้ส่องอยู่นั่นแหละ
หาในฝันเลยนะพี่อันดับหนึ่งแล้วโอ้โห ต้องยอมพี่สาวนีครับพี่จักราวุธความยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายอ่า โอ้โห ควรหลักล้านจริงๆครับแชมป์โลก
คือจริงๆเหรียญนี้เหรียญนี้ให้เปลี่ยนมือกับถ้าผมอะพระทุกองค์อะผมจะเอาไว้ในไลฟ์สด
อืม
เพื่ออะไรให้ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์เนี่ย ได้เห็นผมต้องการความ ที่ต้องให้มีพระอันนั้นอะ ไลฟ์สดสันขวานหรือช่องสันขวานเหมือนหนังสือพระที่พูดได้ พระแบบนี้ถ้าอยากจะขายที่ไหนนะครับ พี่ๆโพสต์ลงเฟซผมยังไม่โพสต์เลย ถูกป่ะ พอโพสต์ลงเฟซนะขี้เกียจตอบ inbox พระแบบเนี้ย ไปที่เศรษฐีเมืองแม่กองเศรษฐีเมืองมหาชัยหรือต่อให้เป็นเศรษฐีที่สะสมพระเครื่องอยู่ในประเทศนี้
อืม
หลวงพ่อโสธรถ้าเหรียญปั๊มต้องยกให้ก็หลักหลายล้าน
ใช่
แต่ถ้าเหรียญหล่อพระพุทธเนี่ย ก็ต้องยกให้องค์หลวงพ่อบ้านแหลม ให้ไปดูการจัดลำดับคลิปพระแล้วแต่ถ้าเหรียญหล่อประเทศไทยของเราอย่าว่าแต่หา นะสวยเลยหาแท้ให้ได้ก่อน
ใช่
อันนี้แท้และสวย
สวยจริงๆครับสวยมากพี่โอคุณคือไม่เคยเจอสวยกว่านี้เล่นพระมาสี่สิบปีอ่าโอ้โห
องค์นี้
มีเงินมีเงินเป็นพันล้านยังหาสวยกว่านี้ไม่ได้เลยครับสวยจริง
มีคนเดียวที่จะได้ครอบครอง
โอ้โห สวยจริงพี่
นี่แล้วของแบบนี้เมื่อไหร่ที่คุณ นะฮะ วันนี้ ในไลน์เนี้ย เจ้าของคือพี่สวนี
ใช่
แล้วคนทั้งประเทศตอนนี้ที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้หรือย้อนหลังก็จะรู้ว่าพระองค์นี้กว่าใคร
อืม
พระองค์นี้จะการันตี ผู้ที่ครอบครองแล้วพระองค์เนี้ย
อือหือ
เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ทำให้ไลฟ์สดสันขวานรู้สึกว่า เป็นเพจพระเครื่องที่ มีคุณภาพด้วยหน้าพระที่มีคุณภาพ ท่านเพื่อนรู้ไหมว่าผมอะ ไม่เคยเลยที่จะ ปล่อยหลวงพ่อบ้านแหลมผ่านไม่ว่าจะเป็น รุ่นแรกไม่ว่าจะเป็นเหรียญปั๊ม รุ่นแรกรุ่นสองรุ่นเก้าสามหรือว่ารุ่นหนึ่งสี่ถูกไหมแบงค์
อืม
ให้ปียี่สิบกว่าผมเจอองค์หลวงพ่อพระแหลมอะ ผมก็ต้องถ้ามีอยู่ในพระบ้านผมก็ต้องซื้อมา เพราะอะไรนะ พระมหาสุรศักดิ์ท่านเจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์เนี่ยไปเสกที่วัดถ้ำขุนแผน เจอหลวงพ่อพระแหลมท่านเจ้าคุณก้มกราบก่อนเลย
อืม อืม
ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพ นี่แหละครับ ใครที่นะ มีญาติมีคนที่รักเจ็บป่วยบ่อยๆ ให้แขวนนะครับเหลือไว้ใต้หมอนก็ได้
อืม
นะจะหายวันหายคืนโรคที่หมอวินิจฉัยไม่เจอ
สวัสดีพี่มังกรไหลน้ำครับ
ครับ
งดงามมากครับองค์นี้พี่มังกรไหลน้ำ
คือจริงๆอ่ะประมูลแล้วได้ตังค์แล้ว ผ่านเลยก็ได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการประมูลหรือนะผมอยากให้เพื่อนๆได้รู้จริงๆว่าเนี่ยคือ นะเบสสุดของ เหรียญหล่อพระพุทธเมืองไทย สองแท้แคปหน้าจอกันไว้และสามอนุภาพพุทธคุณ นะ ปู่โต๊ะเนี่ย ไปอ่านประวัติท่านนะ เป็น นะ ท่านอาพาธท่านป่วย ไม่มียาโอสถใดรักษาท่านได้อะนะหลวงพ่อพระแหลมมาเข้าฝัน ตั้งน้ำมนต์แล้วก็นะจุดธูปของหลวงพ่อพระแหลม ฉันน้ำมนต์พ่อพระแหลมแล้วหายปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เหมือนกันครับ อาพาธไม่มียาใดรักษาได้ นะรักษาอย่างไรก็ไม่หายนะองค์หลวงพ่อพระแหลมมาเข้าฝันนะเอาน้ำไปจุดธูปบอกหลวงพ่อพระแหลมฉันน้ำมนต์หลวงพ่อแหลมหายจากอาการอาพาธ เพื่อนๆมีความสุขกับ นะ การได้อยู่ติดตามไลฟ์วันนี้ไหม
ปิดไปที่พี่
เสาวนีหวัง
สวนีว่างนะครับเจ็ดแสนบาทท้วน
เจ็ดแสนบาทถ้วน
อ่า วัสนาครับก่อนจะจากโลกนี้ไปได้เห็นบ้านแหลมใบใหญ่สวยที่สุดอ่าพิธีวาโรด